ท่วมหมดเลยครับผมฝนตกมาเนาะออกมาไม่ทัน ดู โอ้โห ไปทางไหนล่ะทีนี้ เราจะไปหาซื้อกับข้าวเนาะ พี่น้อง ท่วมหมดเลย เปียกเลยครับผม โอ้โห ตลาด ต้นแคเนาะ ท่วมเลย ไปทางไหนดีครับผม เดินไปทางไหนเนาะแบบนี้ เปียกแน่นอนนะครับ อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวลุยไปเลย โอ้โห ตลาดของเรา ท่วมหมดเลยพี่น้อง หาซื้อกับข้าวลำบากเลย กะว่าจะพ้นแล้วไม่พ้น เปียกเลย นี่ครับโอ้ ฝนตกไล่ตอนเลิกงาน ดู ดูครับผม อืม เปียกหมดเลย อ่ะเดี๋ยวหาซื้อกับข้าวกับปลาก่อน เปียกมอมเลยครับผมวันนี้ โอ้ปลาเผา
หมอบอกต้องตัดทิ้งมือ
ปลาเผาปลาเผา คนละครึ่งได้เนาะ ซื้อปลาเผามากินดีกว่าครับผม เดี๋ยวดูปลาเผาก่อน ปลาเผาตัวเท่าไหร่ครับ
มีร้อยหกกับร้อยแปด
ร้อยหก คนละครึ่งได้
ได้
เอาตัวร้อยหกตัวหนึ่งครับ ได้เป็นปลาเผาครับผมเดี๋ยวไปซื้อข้าวเหนียวก่อนสักห่อนะครับผม ขาดไม่ได้ ไป โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันที่ห้องครับผม ครับหลังจากกลับมาจากตลาดเนาะ จารย์สุขก็เปียกหมดเลยครับผมวันนี้โอ้โหฝนตกดักกลางทางเนาะ ได้ปลาเผามาครับผมมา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 ลงมือกันเลยครับผม เมนูเมี่ยงปลาเผาเนาะ มี น้ำจิ้มรสเด็ดให้ด้วยครับผม น้ำจิ้มมี สองสูตรเนาะอ้าวครับผมมีสูตร สูตรเปรี้ยวเนาะเดี๋ยวมากิน ปลาเผากับจารย์สุขครับผมมีสูตรเปรี้ยวกับสูตรหวานเนาะ สูตรหวานถั่วตัดนะถั่วดินที่จารย์สุดจารย์สุขชอบมากเลยครับผม ตอนนี้ก็เดี๋ยวขออนุญาตเตรียมเครื่องเคียงไว้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวมากินข้าวเมนูมื้อเย็นเนาะแซ่บๆกับจารย์สุขนะครับผม นี่แหละครับ เมนูเมี่ยงปลาเผานะครับนานๆกินทีเนาะใช้สิทธิ์คนละครึ่งเหมือนเดิมครับผม ใช้สิทธิ์คนละครึ่ง นะครับผม จารย์สุขครึ่งหนึ่งรัดครึ่งหนึ่งเนาะใช้สิทธิ์คนละครึ่งนะครับผมก็ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับผมเนาะเอามามามาแซ่บๆน้ำกันครับผม นี่มีขนมจีนด้วยใส่ขนมจีนด้วยเมี่ยงปลาเผาพี่น้องเอ้ยปลาเผาตัวงามตัวกำลังดีเลยเนาะ ตักน้ำจิ้มเข้าไป น้ำจิ้มมาบโอ้โห สุดยอดเลยครับผม มาครับผมไปที่ยังไม่ได้กินข้าวหรือเมนูมื้อเย็นก็มากินกับจารย์สุขได้เนาะพี่น้อง แซ่บๆนำกันครับผมจัดไปครับให้จุๆไปเลยวันนี้เนาะ ตากฝนมาเปียกฝนทำงานเหนื่อยทั้งวันแล้วครับผมให้รางวัลตัวเองนะครับผม มาแล้วครับผมพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคน มากินข้าวเมนูมื้อเย็นเมี่ยงปลาเผาจารย์สุขเนาะ อ่ะโอเคครับผม จารย์สุขก็ กินคนเดียวเหมือนเดิมนะครับผมเช่นเคยที่ขาดไม่ได้คือข้าวเหนียวนะครับผมจารย์สุขไม่งั้นจะไม่อยู่ท้อง นะครับผมปั่นข้าวเหนียวไปนะโอเคครับผมสวัสดี